ดังแสงทองส่องแผ่นดินทุกถิ่นที่ ดังระพีพราวสถิตอันพิสมัย ดังแสงเพชรเกตกล่องผ่องพไทย ดังแสงเดือนสว่างไสวทั้งอัมพร เพ็ญฤกษ์งามยามดีศรีสวัสดิ์ เพ็ญจรัสงามบพิตรอดิศร เพ็ญประภาน้อมกายถวายพระพร เพ็ญบวรเด่นประพัฒน์อัศจรรย์ หยาดทิพย์แห่งพระบารมีศรีสง่า หยาดทิพย์แห่งพระเมตตาศรัทธามั่น หยาดทิพย์แห่งพระกรุณาผาสุกอนันต์ หยาดทิพย์น้ำพระทัยนั้นยิ่งค้ำคูณ เหล่าประชาเทิดศักดิ์ภักดิ์ถวาย ภูลพยศดำรงสมัยไม่สิ้นสูญ เฉลิมพระเกียรติจอมราชันเจิดจำรูน ขอเทิดทูนเป็นร่มขวัญนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางนันทพรสอนศรีวิชัย ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธร พร้อมด้วย รองประธานแม่บ้านมหาดไทย คณะทำงาน และสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธร